จะกินก็ใส่นะเขาเรียกอะไรนะกุ้งแก้วฟีด MK อ่ะ
ให้มันทะลุแล้วก็งอเลย เลย
แบบเป็นมาก
สวยเลยอ่ะ You are the that I get every waking moment with you and everything.
หนึ่ง action ของหนึ่งคือ ชื่ออะไรนะ หมอปลาพยากรณ์หมอปลาพยากรณ์เนี่ยเราจะสามารถทำนายไพ่ในมือเพื่อน
ก็มั่นพอควรนะไออ่ะ
เอามาดิ
หนึ่งสองสาม
แต่ถ้าพูดมามันจะได้เดาได้ว่าอ๋อน่าจะเป็นคิกพูดไงคุณคิกก็เลยรู้เลย
ดีๆก็มาถามว่าอาเจียนไหม
อันนี้คือของเบียร์ บีตักก่อนเลย อยากได้ผักเละๆ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแคมปิ้ง2วัน 1 คืนนะคะ ที่ชะอมนะคะสระบุรีรอบนี้ทรายไปที่ Butterfly Camping นะคะ โดยการเอาJakeLah Tunnel ไปใช้ครั้งแรกเลย แต่ว่ารอบนี้กางแค่ 2 ท่อน เพราะจริงๆมี 3 แต่ว่าด้วยความที่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะใหญ่ไปก็เลยกางแค่ 2 ท่อนนะคะ แต่ว่ารอบนี้อุปกรณ์ก็ขาดๆกันเกิน เพราะว่าตัวตกแต่งต่างๆเนี่ยกำลังจะแบบชิปปิ้งมาไทยเพราะของ Dapple นะคะโคมไฟแล้วก็ตัว Wood Fuel ที่เป็นที่นอน bed mat ต่างๆอะไรเงี้ยคือกำลังรอแบบชิปปิ้งมาไทยอยู่รอบนี้ก็เลยของแต่งต่างๆ ก็เลยขาดๆกันเกินนะคะ แล้วก็มารีวิวเรื่อง Butterfly Camping นะคะ ที่สระบุรีก็ทุกอย่างอากาศดีปลายฝนต้นหนาวน้ำยังไม่แห้งนะคะ แล้วก็เจ้าของใจดีมาก แล้วก็ตัวลานเนี่ยก็มีติดริมน้ำแต่ด้วยความที่เราเอา tunnel ไปแล้ว tarp เนี่ยก็ใหญ่เราก็เลยไม่สามารถกางริมน้ำได้เราก็เลยต้องไปกางอยู่ที่ บนหญ้าเอาแต่ต้นเดือนหน้าพฤศจิกานะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปแคมปิ้งที่ไหนกัน แล้วก็ไปช่วงหน้าหนาวแล้วหวังว่ามันจะหนาวให้เหมือนปีที่แล้ว เดี๋ยวไงมาเจอกันที่ครั้งหน้านะคะ ว่าจะไปที่ไหน